ต้มผักชะยา ตามจริงก็คือลวกผักชะยานั่นแหละค่ะ แต่ว่าต้มโดนกว่าปกติที่ผักทั่วไปก็จะ พอน้ำเดือดก็จะทิ้งผักลง แต่ว่าผักชะยาต้องทิ้งแล้วก็ต้องต้มไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ต้มเสร็จแล้วสามารถเอาไปกินได้เลย หรือว่า เอาไปผัด ก็จะแทนคะน้าได้นะคะ อันนี้คือแบบกระดูกปีกไก่นะคะร่อนออกแล้ว ต้มใส่ ต้มนี้นะคะ ต้มจนหม้อดำ น้ำปลาร้า เอ้ย ไม่ใส่ปลาร้าไม่มี ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เตรียมผัก ก็มีมิ้นท์ มีสะระแหน่ มีหอมแดง มีมะกรูดนะคะ เครื่องเคียงที่จะเอากินด้วยก็มีมะขาม นี่ค่ะ ผักแพรว ยอดกระถินหนึ่งยอด <laughs> มะขามป้อม นะคะ ที่นี่ก็มีผักแพรว และก็ แทะเอาเนื้อออกมาใส่นี่ไปละค่ะ ในนี้นะคะ เราจะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ จะเอิ้นว่าป่นไก่ก็ได้ หรือจะเอิ้นว่า ลาบไก่สูตรโบราณ เรื่องต่อไปก็จะมี พริกป่นนะคะ พริกป่นก็เหลือนิดเดียว แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว ที่จริงต้องมีพริกสดนำ แต่ไม่มีนะคะ มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ช้อนพูนๆนะคะ บ่พอจั่งใส่ใหม่ จากนั้นก็จะใส่ น้ำซุปนะคะ น้ำซุปที่มีเกลือ มีซีอิ๊วขาว และก็มีน้ำปลา ถ้าแม่น บ้านนอกเฮาก็มีน้ำปลาร้าล่ะค่ะ คือต้มปลาแดก ต้มปลาป่น อันนี้คือต้มไก่ป่น นะคะ แต่กุทิบ่มีปลาร้าเนาะค่ะ บ่มีปลาแดก ไม่มีปลาแดก ค่ะ เป็นข้าวเจ้าก็เฮ็ดให้มีน้ำหลายแน่เนาะค่ะ ความนัวก็จะอยู่นี่แล้ว ถ้าบ่นัวก็จั่งเพิ่มอีก แต่กุทิปาน่าจะนัวนะคะ น่าจะนัวเลย ก็จะคนนี่ค่ะ ช้อนคน เพราะว่าเราใส่ สากตำละเอียดแล้วเนาะค่ะ จะเอิ้นป่นไก่หรือลาบไก่แบบบ้านๆก็ได้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ ถ้าบ่พอข้าวคั่วก็เพิ่มอีกนะคะ เพิ่มข้าวคั่วอีกได้ แต่พริกหมดพอดี เดี๋ยวจะเอาพริกอย่างอื่นใส่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเขย่าลง เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง ถ้าแม่นตั้งใจจะเฮ็ดก็จะเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้มไก่พู้นล่ะค่ะ แต่ว่าพอดีเฮ็ดมาจนถึงวินาทีนี้แล้ว น่าจะเก็บภาพตรงนี้ไว้นะคะ ก็เอาหอมใส่ลงไป เฮ็ดกินง่ายๆเท่าที่มีอยู่ในตู้นะคะ วันนี้มีไก่ ก็เลยเอามาต้มเป็นคล้ายๆว่าต้มไก่น้ำปลานะคะ แต่ก็เอามาทำเป็นลาบนะคะ ก็จะบ่แจ้งปานใดเนาะ สีสัน เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำอีกจักหน่อย นี่ ถ้าบ่แจ้งก็ขออภัยค่ะ โอ้ย ถ้ามีพริกสดหั่นใส่น้ำจะสุดยอดมากเลยนะคะ ครูทิพย์ชอบ นี่ เป็นคนถนัดซ้าย ซุปไก่ก็ว่าได้นะ <laughs> ลาบไก่ก็ว่าได้ ป่นไก่ก็ว่าได้นะคะ ผู้มักเผ็ดกว่านี้ค่ะ หั่นพริกสดใส่หรือใส่พริกผง เอิ้นว่าครูทิพย์มีเท่านี้ แล้วก็แต่ว่าก็ดีสำหรับลุงนะคะ ลุงกินเผ็ดบ่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าลูกชายเขาอาจจะหาพริกอย่างอื่นใส่ มันก็มีพริกที่มากับเวลาซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บยังมีอยู่นะคะ ก็ให้ลูกก็ใส่ อืม เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะสีสันหน้าตา ก็เป็นตากินอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ ก็จะกินกับผักตัวนั้น เสร็จแล้วน่ารับประทานไหมคะ ซุปไก่ ลาบไก่ ป่นไก่นะคะ กับนึ่งกับลวกหรือว่าต้มผักชายา และก็กับมะขาม มะเขือ มะขามป้อม ผักแพรว ยอดกฐินหนึ่งยอด <laughs> สองยอด <laughs> นี่ละค่ะ นี่นะ มากินกันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ